ตอนนี้เรา เข้าเขตดอยลวกแล้วครับ เส้นแม่สอด เป็นเส้นที่อันตราย เนื่องจากรถหนัก แล้ว ลงทางมาเบรกไม่อยู่ครับเบรกแตก นี่ครับฝนเพิ่งตกไปแล้วก็ หยุดแล้ว ตอนนี้เห็นหมอก อีกสักพักก็จะเป็นอุทยานตากสินนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะตลาดมูเซอร์ เพื่อซื้อผักสลัด ไปทานกับสเต็กเย็นนี้ พร้อมทั้งซื้อ น่าจะไม่เผือกก็มันด้วยนะครับ เพื่อไปเผา อากาศเย็นๆ แดดออกนะครับ แต่หมอกลอยมาเต็มเลย รถเยอะครับ แต่ก็ไม่ถึงกันแน่น รถสิบล้อ รถเทรลเลอร์ครับ เยอะเลย เสียงเตือนความร้อนขึ้นแล้วครับ รถเรา แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะเราติดตัวสแกนเนอร์ไว้ เตือนว่าถ้าความร้อนขึ้นก็ให้เตือนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูที่เกจความร้อนเราเป็นหลัก รถที่มีอายุการใช้งานระยะหนึ่งแล้ว หลายปีนะครับ แนะนำให้ติดเครื่องวัดความร้อนนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเผลอหลงลืม เครื่องยนต์ของท่านอาจจะพังได้ อาจจะถึงขั้นน้ำแห้งครับ เครื่องพังข้อวงข้อเหวี่ยง ถ้าเบาๆก็แค่ประเก็นนะครับ แต่ถ้าหนักเลย ก็ต้องยกเครื่องใหม่แล้วครับเสียงอาจจะดังรบกวนนิดนึงนะครับ แต่เป็นการเตือนความปลอดภัยให้ทราบ งั้นขอขับรถก่อนนะครับ ถึงแล้วครับ นี่ตลาดมูเซอร์ ของเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อสลัด โอ้โห อะโวคาโดก็มีครับ เต็มเลยครับ นี่ครับ เพียบเลย อ๋อ ใช่ อืม
พี่จ๋านี่ไม่หรอบัคคาเนียไหมสามโลร้อย
นี่ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับนี่ครับ
นี่ชิมไหมชิมก่อนบัคคาเนียอร่อยมาก
อืม ละมุดอินเดียนะครับ
เฉียดท้องไหมก็ชิมได้
อืม
ชิมไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้ะ โอ้ เยอะมากเลยครับ อืม
ทำตะก้าน
เยอะมากครับ อืม เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ นี่ครับ ผักอยู่นี่ครับ
นี่ชิมดูก่อนไม่หวานไม่ขาย
ครับ
คุณพี่เดินชิมก่อน
ครับ อืม นี่ดูผัก มีไหมอืม ล็อก ผักสลัดล็อกเก็ต
ไม่เห็นไม่เคยกินแบบนี้
ขอดูผักแป๊บหนึ่งครับ อืม
จ้าช่วยซื้อหน่อยพี่จ๋า
ขาวอ่ะ
อืม
องุ่นเขต
วันนี้ฟ้าปิดนะครับ ณ เวลานี้ตอนบ่ายสองแปดนาที หมอกเต็มเลยครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไป น่าจะเกิดจากความกดอากาศต่ำจากประเทศจีนครับ เอาความเย็น พัดความเย็นเข้ามาเจออากาศร้อน เพราะเมื่อวานนี้ ตอนที่เราเดินทาง มาจากจังหวัดนนท์นะครับ แดดร้อนมาก แล้วเมื่อเช้านี้ก็มีแดดอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ร้อน แต่พอเข้ามาถึง เขตจังหวัดตากนะครับ ก็มีฝน แล้วยิ่งด้านบนนี้เป็นภูเขาสูงด้วย ทำให้ฝนตกครับ
เปิดไฟ
อ๋อ
เปิดไฟ ไฟได้
ตอนนี้ วิสัยทัศน์การมองเห็นต่ำนะครับ ต้องค่อยๆไป เหมือนอยู่เมืองในหมอกเลยครับ เป็นทางลงยาวด้วย ด้านขวามือจะเป็นจุดชมวิว นี่ครับ หมอกเต็มเลยครับ ใช้เกียร์ช่วยครับ ตอนนี้ ตัดมาที่เกียร์สองแล้วครับ
การมองเห็นต่ำนะ ค่อยๆไป
เส้นนี้ทางเสียเยอะนะครับ มีดินสไลด์ แล้วก็มีการซ่อมทางตลอด ถ้าขับมาเส้นแม่สอดก็ใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ
รายงานสดจาก อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะครับ ก่อนหน้านี้ฝนตกหนักมากที่นี่เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นชั่วโมง ผลที่ตามมาก็คือนี่ครับ ปกติน้ำที่นี่ใสแล้วก็เป็นชั้นสีสวยงามมาก ตอนนี้น้ำเป็น กาแฟเข้มเลยครับ และแรงด้วยถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวครับเห็นจากภาพแล้ว ครับ นี่แหละครับ ความน่ากลัวของธรรมชาติ nadong รายงาน บ๊ายบายครับ
ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อหลายน่าจะเป็นเวลาสิบปี ได้ครับ เราเคยมาพักกางเต็นท์ที่นี่ เราคิดว่าที่นี่น่าจะขึ้นเป็นอุทยาน เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ยังเป็น อุทยานที่เตรียมการอยู่นะครับ เพื่อจะเป็นอุทยานเต็มตัว ก่อนหน้านี้เรา มาพักค้างแรม ด้านนี้ครับ ซึ่งแต่ก่อนต้นไม้ยัง เล็กๆอยู่ ปัจจุบันต้นสัก โตมากแล้วครับ และที่สำคัญ เปลี่ยนจากที่กางเต็นท์เป็นทุ่งดอกกระเจียว สีส้มนะครับ ดอกใหญ่มาก สวยเลย นะครับ ร่มรื่น เช้านี้อากาศสดชื่นมาก น้ำตกที่ เมื่อวานนี้ เป็นสีชานมไข่มุกตอนนี้ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วครับ แต่น้ำก็ยังเยอะเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะ เข้าไปถ่าย น้ำตก ให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ขอวิ่งออกกำลังกายก่อน นะครับ สักครึ่งชั่วโมง อากาศดีๆครับ หายใจสดชื่น นี่คือครับ นี่คือด่าน ที่สำหรับ นักท่องเที่ยวที่เป็นผู้พิการหรือทุพพลภาพนะครับ จะสามารถเอารถเข้าไปถึง ตัว น้ำตก จะบอกว่า เพื่ออำนวยความสะดวกของนักท่องเที่ยวที่อยากเที่ยวนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับอุทยานที่เตรียมความพร้อม ให้ คนที่ ไม่พร้อมทางด้านร่างกายสามารถมาท่องเที่ยวได้ ก็จุดนี้เป็น ห้องน้ำนะครับ เป็นรูปแบบเก่า แต่ว่า เจ้าหน้าที่ ดูแล ทำความสะอาดดีมากครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือที่นี่นะครับ ทุกต้นไม้จะมีป้ายเขียนไว้ทั้งหมดเลยว่าเป็นต้นไม้ อะไรนะครับ สามารถเห็นได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ พักแรม ระเบียบในการกางเต็นท์ก็คือ งดใช้เสียง หลังสี่ทุ่มนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ตัวน้ำตก ตอนนี้น้ำ จะเรียกว่า เริ่มเห็นเป็นสีขาวแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้เห็นเป็น สี ชานม นี่คือป้ายที่สามารถถ่ายเห็นอุทยานกับด้านล่างก็มีครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูกัน น้ำก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับ ที่นี่ตอนนี้ สวยมาก มี เส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วย สวยมากครับน้ำตกเป็นชั้น น่าจะเกินยี่สิบกว่าชั้นนะครับ ความสูงน่าจะได้ประมาณเกือบ เกือบ ร้อยเมตรนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับม่อนหมอกตะวันอำเภอพบพระจังหวัดตาก บรรยากาศ สามร้อยหกสิบองศา อยู่บนเนินเขา แต่ว่าสภาพของที่นี่เป็นน่าจะเป็นของวิสาหกิจชุมชน นะครับ บรรยากาศคล้ายๆเริ่มเหมือนภูทับเบิกเข้าไปทุกวันแล้วครับ ก็จะมีของชุมชนต่างๆที่ทำเป็น ของส่วนตัวนะครับ ให้กางได้ ตอนนี้เรา และโด่งและไมเคิลนะครับมาจอดกินกาแฟก่อน เดี๋ยวเราจะไปอุ้งผาง จอดพักตากเต็นท์ด้วยเพราะเมื่อคืนนี้เรานอนที่ น้ำตกพาเจริญ
กางเต็นท์เพื่อตากแดดแล้วก็เป็นที่ บังแดดนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้สายแล้วแดดออก ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นะครับ เยอะแยะ ก็จะเป็นแบบ วิถีชาวแคมป์ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีทั้งบ้านพักแล้วก็ ที่แคมปิ้ง ตอนนี้ไมเคิลมาถึงแล้วนะครับ น้ำตกป่าหวาย โดย Thailand The Journey by nadong น้ำตกป่าหวายที่อำเภอ พบพระจังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมกันว่าน้ำตกสวยแค่ไหน เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ที่เรามา เสียงน้ำตก ดังอีกแล้วนะครับ
ล็อกรถยัง คนล็อกรถยัง ที่นี่ต้นไม้ใหญ่ เยอะมากครับ ชุ่มชื่นเลย น้ำตกสวยงาม ไม่อยากบรรยายนะครับ ให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกัน น้ำไม่ใสมากนะครับ เหตุน่าจะเนื่องจากเมื่อวานนี้ตัว ที่นี่ฝนตกหนักพอสมควรครับ แต่ว่า ด้วยตัว ทรายเองเป็นทรายเป็นขวดทรายสีแดงอะครับทำให้มองเห็นเป็นสีแดงทั้งหมด น้ำตกเป็นชั้นเล็กๆน้อยๆกว้างขวางครับ นี่ทางไปถ้ำพิศวง ถึงแล้วครับน้ำตกพิศวง นี่นะครับ อ๋อเป็น ร่องลึกลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เห็นชัดๆด้านนี้นะครับ ได้อะไรมาครับ อ๋อนี่ครับ เป็น น่าจะเป็นโพรงลงไปครับลึกมาก นี่ครับ อืม นี่ครับสวยงามมากครับธรรมชาติรังสรรค์